ตอนที่สองค่ะ การสะเดาะเคราะห์ช่วยเปลี่ยนเรื่องร้ายให้กลายเป็นเรื่องดีได้หรือไม่ อยากรู้จังเลยค่ะ เพราะว่าเราเนี่ยทำเรื่องนี้ขึ้นมาตลอด เดี๋ยวเข้าไปสอบถามความจริงกับพระอาจารย์กันเลยค่ะ ไปค่ะ ตอนที่สองค่ะ การสะเดาะเคราะห์สามารถเปลี่ยนเรื่องร้ายให้กลายเป็นเรื่องดีได้หรือไม่เจ้าค่ะพระอาจารย์
สะเดาะแปลว่าแก้ เมื่อมีความหมายว่าแก้เนี่ยแก้ไขถ้าคนเชื่อในโหราศาสตร์เนี่ยการที่เข้าไปแก้ไขในพิธีกรรมแบบโหราศาสตร์เนี่ยบางทีมันทำให้เกิดความสบายใจได้ เกิดความโล่งใจสบายใจก็จะทำให้ชีวิตมันแลดูเป็นไปดีราบรื่นดีคือสำหรับคนที่มีความเชื่อในโหราศาสตร์ ถ้าเชื่ออย่างนั้นก็ไปทำอย่างนั้นนะเพราะว่าเราจะไปเปลี่ยนความเชื่อโดยที่ไม่มีเหตุผลอะไรไปบอกไปรองรับให้เขาเปลี่ยนได้นี่มันคงเปลี่ยนกันไม่ได้ง่ายๆหรอกเขาเชื่ออย่างไรเขาก็ทำไปอย่างนั้นนะเขาได้ความสบายใจในความเชื่อของเขาแล้วได้ทำตามที่ตนเชื่อ ความเชื่ออย่างนี้ไม่ใช่เป็นความเชื่อที่เรียกว่าศรัทธานะเพราะศรัทธาเนี่ยเป็นการเชื่อกรรมผลกรรมเชื่อตามความเป็นจริงอ่ะเชื่อเหตุเชื่อผลนะเชื่อในข้อปฏิบัติเชื่อว่าตนเองเนี่ยมีกรรมเป็นของตนเนี่ยตนทำกรรมอย่างไรก็ต้องได้ผลอย่างนั้นเนี่ยมันต่างกันการที่จะสะเดาะตามความเชื่อก็ทำไปแต่มันมีอีกอย่างหนึ่งคือทำตามศรัทธาเป็นการแก้ไขเคราะห์เหมือนกันเราศรัทธาในคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเชื่อกรรมเชื่อผลกรรมเนี่ยเราจะสะเดาะคือแก้เนี่ยแก้ไขเนี่ยก็ต้องไปทำตามแนวพุทธปัญหาของเราที่มีอยู่คือความทุกข์ยากลำบากภัยอุปสรรคอุปัทวะมันเกิดขึ้นในชีวิตของเราเนี่ยที่เราไปโยนว่าเป็นเรื่องของบาปเคราะห์เรามาดูในคติทางศาสนาคือศาสนาพุทธของเราเนี่ยนะทำทั้งหลายเกิดแต่เหตุดังนั้นผลที่มันเกิดขึ้นมามันเกิดแต่เหตุแล้วเหตุเนี่ยก็คือกรรมการกระทำกายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริตนี่แหละที่มันไปจับผู้ใดไปยึดผู้ใดเอาไว้แล้วก็มันส่งผลให้เกิดเคราะห์ร้ายคือความทุกข์ยากลำบากภัยอุปัทวะอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นมากมายหนักเบาแล้วแต่เหตุแล้วแต่ปัจจัยนั้นการที่จะไปสะเดาะเนี่ยให้มาศึกษาแนวพุทธศาสนาด้วยการเปลี่ยนพฤติกรรมจากที่เคยประพฤติเป็นทุจริตก็พยายามฝึกฝนเปลี่ยนให้เป็นสุจริตก็แค่เปลี่ยนทุจริตให้เป็นสุจริตแค่นั้นแหละก็จะส่งผลให้ภัยอุปสรรคอุปัทวะอะไรที่มันเกิดขึ้นนะมันบรรเทาเบาบางลงไปจนกระทั่งมันหมดไปนี่คือการสะเดาะเคราะห์ในแนวพุทธศาสนาดังนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าเราได้ความเชื่อที่เรียกว่าศรัทธาตามแนวทางพระพุทธศาสนาหรือไม่ถ้าเราได้ศึกษาจนกระทั่งได้ศรัทธาแล้วก็จะเกิดปสาทะปสาทะเนี่ยคือไม่มีเคราะห์อีกทั้งเหตุทั้งผลเลยที่เป็นเรื่องร้ายๆหรือทุจริตหรือผลของทุจริตปสาทะคือความอะไรผ่องใสเลื่อมใสหมดจดสบายใจคือไม่มีเคราะห์แล้วนั่นแหละนี่แหละการแก้เนี่ยมันชัดเจนเป็นเหตุเป็นผลดีนะ ลองศึกษาดูนะว่า
เจ้าค่ะ
นัยยะทางพุทธศาสนาเนี่ยได้แสดงไว้อย่างนี้นะ
พระอาจารย์พอจะชี้ภาพให้เห็นได้ไหมคะว่ากิจกรรมอะไรที่ทำแล้วเนี่ยตรงกับพระพุทธศาสนาที่ได้กล่าวเอาไว้ข้างต้นเจ้าค่ะ อาจจะเช่นตักบาตรหรือทำบุญสวดมนต์นั่งสมาธิอะไรอย่างเงี้ยเจ้าค่ะ เพื่อให้คนไปทำต่อได้เจ้าค่ะ
อ่า คือการสะเดาะเคราะห์เนี่ยเขาก็แนะนำให้ไปทำกุศลนั่นแหละมีการไปรักษาศีลไปทำบุญทำกุศลให้ทานถวายสังฆทานปล่อยปลาปล่อยนกปล่อยสัตว์อะไรที่ลำบากกำลังจะบาดเจ็บหรือตายปล่อยเขาให้พ้นจากความบาดเจ็บหรือตายเขาก็แนะนำอย่างนี้นะการสะเดาะอะแต่ว่ายังมีพิธีอะไรที่เป็นรูปแบบของเขาอีกดังนั้นเรามาปรับวิธีคิดให้มันเป็นแนวพุทธได้เลยคือเราทำบุญทำกุศลนะเราทำให้สภาพนั้นมันเกิดขึ้นได้จริงๆและเราเข้าใจว่าเราทำไปทำไมทำเพื่ออะไรเราให้ทานถวายสังฆทานอย่างเนี้ยเราทำไปทำไมคุณคุณแห่งการกระทำหรือผลแห่งการกระทำเนี่ยจะได้ประโยชน์แก่ผู้ใดและจิตใจของเราเนี่ยได้ลดความตนีได้ลดความเห็นแก่ตัวลงไปบ้างหรือไม่นะงั้นการให้ทานมีการถวายสังฆทานเป็นการสะเดาะเคราะห์ที่โยงไปหาเรื่องในพุทธศาสนาได้คือลดความตนีทีเหนียวลงแล้วยังมีเรื่องการให้อภัยโดยปล่อยสัตว์ไม่ทำร้ายสัตว์นี่ก็คือไม่ผูกพยาบาทไม่โกรธแค้นนะให้อภัยให้ชีวิตเขาดังนั้นไม่ใช่ว่าแค่ปล่อยสัตว์นะแค่เลิกโกรธคนบางคนที่ไม่ควรจะไปโกรธก็ได้นะ
เจ้าค่ะ ยากเลยเจ้าค่ะอันนี้
อ้าวอย่างนี้แหละสะเดาะเคราะห์เหมือนกันนะไอการที่ไปปล่อยนกปล่อยปลาลงแหล่งน้ำนะทีนี้ก็ลองปล่อยความรู้สึกโกรธความรู้สึกไม่พอใจความพยาบาทออกไปซะบ้างนะคืออย่าไปให้มันจับเอาไว้อย่าให้มันผูกเอาไว้แล้วเราจะสบายนะเราจะสบายนะเราก็จะไม่เคราะห์ร้ายนะคือใจมัน
ใจมันดี
สบายแล้วเห็นไหม
เจ้าค่ะ
ยังมีอีกหลายอย่างคือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเอาโหราจารย์เนี่ยเขาก็จะโยงไปในเรื่องบุญเรื่องกุศลนั่นแหละแล้วให้เราไปทำแต่ทีนี้ผู้ที่ไปทำเนี่ยเราทำตามความเชื่อของโหราศาสตร์แต่เราต้องสงเคราะห์ลงในเรื่องศาสนาคือคำสอนของพุทธเจ้าให้ได้ด้วยนะว่าทำสุจริตทำบุญทำกุศลมันเป็นการปลดปล่อยเพราะร้ายที่มันกำลังจับเราอยู่อ่ะได้อย่างดีเลย
เจ้าค่ะ
อืม
สาธุเจ้าค่ะ เดี๋ยวเราเข้าสู่ช่วงตอนที่สามเจ้าค่ะพระอาจารย์กับคำถามที่ว่าชะตาหรือการเคลื่อนของดวงดาวมีส่วนทำให้เราโชคร้ายหรือโชคดีหรือไม่เจ้าค่ะพระอาจารย์